ครับก็สวัสดีครับวันนี้จะพูด รีวิวการใช้งานโปรแกรม จ้างเหมา ประกอบอาหารปรุงสำเร็จนะครับ ก็จะมีตัวนี้เลยครับก็คือหน้าหลักนะครับก็จะใส่ข้อมูล โรงเรียนนะครับ แก้ไขข้อมูลโรงเรียนต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวอย่างวิธีพิมพ์ให้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับตรงนี้จะมีคำว่าส่วนราชการ นะครับ คำว่าส่วนราชการเนี่ย ถ้า พวกคำขออนุมัติต่างๆนะครับมันจะเป็นคำว่าส่วนราชการ ถ้าเป็นหน่วยงานอื่นนะครับจะใส่คำว่าหน่วยงานนะครับ ตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนหน่วยงานได้นะครับแบบนี้ นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นหน่วยงานได้นะครับ สำหรับสพทก็จะเป็นส่วนราชการนะครับตรงนี้จะมีคำว่า ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งอะไรนะครับก็คืออยู่ที่ ตรงนี้ที่เป็นผอ.เซ็นข้างล่างนะครับท่านเป็นลักษณะ รักษาการนะครับเราก็จะใส่ตรงนี้ไว้ แต่ถ้าไม่รักษาการนะครับก็จะลบตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะหายไปนะครับก็จะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับ ต่อไปนะครับ ก็เราก็จะต้องทำร่าง TOR ก่อนนะครับโดยกดคลิกตรงนี้หรือคลิกที่ชีตก็ได้นะครับ หรือกดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จนะครับก็ใส่ภาคเรียนปีการศึกษาต่างๆนะครับ จำนวนวันที่ประกอบอาหารนะครับ ก็ใส่เข้าไปเอาอย่างนี้ผมใส่20วันก่อน นะ ก็คือแนะนำนิดนึงโปรแกรมตัวนี้จะใช้ในรอบ4สัปดาห์นะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กอาจจะเรา เหมาจ่ายก็คือ4สัปดาห์จ่ายครั้งหนึ่ง หรือนะครับถ้าเป็นโรงเรียนขนาดกลางที่ใช้เงินเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เป็น แบ่งจ่ายเป็น2งวดเมื่อ2สัปดาห์จ่ายครั้งหนึ่ง โรงเรียนขนาดใหญ่ก็จ่ายทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์พูดง่ายๆก็คือทุกวันศุกร์นะครับ ทีนี้ นะครับใส่จำนวนนักเรียนนะครับตรงนี้มันจะคำนวณให้งบประมาณหัวละ20บาทถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่ตรงนี้เราได้21บาท นะครับจำนวนนักเรียนก็ใส่ไปอย่างของผม275นะครับนักเรียนของผม มันก็จะคำนวณวงเงิน นะครับทั้งหมดก็คือ 115,500 นะครับ จากเข้าไปนะครับ อย่างของผมเนี่ย ก็จะมาทำรายการ TOR ตรงนี้นะครับ นี่ ก็เปลี่ยนของผมนิดหน่อยก็ได้ครับอาจจะมีขนมหวานหรือผลไม้จำนวนหนึ่งอย่างนะครับข้าวสวยเนี่ยข้าวสวยต้องมีถ้าไม่มีก็ตัดออกนะครับอย่างน้อยนะข้าวสวยกับข้าวหนึ่งอย่าง นะครับตรงนี้ ก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งอย่างนะครับตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับรสชาติอาหารจะต้องมีรสจัดนะครับเด็กรับประทานได้นะครับ ต่อไปก็มีผู้กำหนดรายละเอียดนะครับว่าเป็นใคร นะครับตรงนี้ก็คือผู้ที่รับมอบหมายนะครับตรงนี้จะเปลี่ยนเจ้าที่อาหารกลางวันนะครับคือผู้แจ้งรายการอาหารที่ให้มันตรงตามกับสกุลันนะครับ เวลาส่งมอบเนี่ยเราจะนับ28 วันถ้าเราจะนับเฉพาะ อันนี้เป็น20 วันเราก็ใส่ไว้ภายใน ก็ใส่เหมือนกันก็ได้ครับ20วันทำการ เนี่ยถ้าต้องการเป็นวันทำการครับ นี้นะครับ มัน อันนี้มันเดี๋ยวผมจะแก้ไขไว้ให้นะครับ เพราะปกติแล้วผมจะใส่แค่ ไม่นับวันทำการนะครับ นับถัดไปจากลงนามสั่งซื้อนะครับ แบ่งชำระงวดเงินนะครับ เราก็แบ่งเป็น4 งวดนะครับอันนี้ต้องเลือกว่าเราจะใช้เป็น ใบสั่งจ้างหรือบันทึกตกลงจ้างนะครับ ถ้าเป็นใบสั่งจ้างเราก็คลิกเลือกใบสั่งจ้างซึ่งผมจะมีให้นะครับ นี่ฮะมันจะมีใบสั่งจ้างนี่ฮะมีให้ด้วย นะครับ แต่ถ้าเลือก บันทึกตกลงจ้างนะครับ เราก็จะมาเลือกตรงนี้เป็นบันทึกตกลงจ้าง นะครับมีให้นะครับ แล้วแต่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มานะครับ ชำระเป็นกี่งวดตรงนี้เราก็พิมพ์เข้าไปนะถ้าผมต้องการเป็น2 งวดนะครับ ก็จะพิมพ์ไป2 งวดนะครับงวดที่1กี่วันนะว่า ตรงนี้มันก็จะมายุ่งเกี่ยวมาเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ ก็คือ ภายในกี่วันทำการอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องคิดว่ามันมาทำการหรือเอาเป็นวันปกติ นะครับอันนี้ถ้าเราเป็นวันปกติ นะ ตรงนี้นะครับก็แล้วแต่เรานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คิดได้ดีนะครับผม บันทึกตกลงจ้างรวมการทั้งหมดนะครับถ้าเราตรงนี้เราก็จะดูที่ตรงนี้นะครับก็ตรงนี้มันจะเป็น28 วัน อันนี้คือไม่นับวันทำการนะครับเราจะนับถึงวันศุกร์ถึงวันศุกร์ถึงวันศุกร์ หรือถึงวันสุดท้ายของ การจ้างเหมารอบนั้นๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ไปที่รายงานถัดไปก็จะอยู่ที่ขวามือนะครับ นี่ก็มาใส่วันที่นะครับเลือกวันที่ เลือกเดือนนะครับตรงนี้ ใส่เมนูอาหารเข้าไปตามที่เรา จะให้เขาทำว่าวันไหนเมนูอะไร นะตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งจริงก็จะเป็นข้าวสวยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับที่ผมทำเป็น112ก็เพื่อ ตรวจสอบลิงก์ว่ามันส่งไปจริงไหมอันเนี้ย ถ้าวันไหนมันมีไม่เยอะไม่เต็ม5วันเราก็จะรู้วันสุดท้ายออกมันก็จะไปปรากฏขึ้นอันนี้มันจะ รายงานเป็น ตรงเนี้ยมันจะรายงานเป็นอาทิตย์นะครับรายงานอาทิตย์ นี้นะครับ เสร็จนะครับถ้าผมใส่วันที่วันนี้เป็นที่6เนาะ มีนา ครับแล้วก็จะพิมพ์เมนูใส่มาได้นะครับ เอาเป็น5นะครับว่ามันจะตรงไหมนะครับก็จะไปดูข้างในอีกว่าพวกนี้มันจะส่งเข้าไปจริงไหมนะครับ ตรงนี้นะ มาก่อน ต่อไปก็ไปเป็นขออนุมัติจ้างก็คลิกไป นะครับ ใช้วิธีเจาะจงนะครับเราเลือกว่าใช้วิธีเจาะจงหรือว่าใช้วิธีคัดเลือกแต่ว่า ก็ส่วนมากก็คงจะเป็นเจาะจงนะครับเลขที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะครับที่บันทึกรายงานขอจ้าง ถ้าเราทำเป็นเทอมนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยมันได้เดือนนะครับเราตรงนี้เราจะเลือกว่าปีการศึกษาผมก็จะเปลี่ยนไปแต่ว่าเรา เลือกตรงนี้ไว้ดีกว่านะครับมันจะเป็นประจำเดือน นะครับระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ใส่เข้าไปนะครับ ช่องพศจะพิมพ์เอานะครับ อันนี้เป็นราคาที่จ้าง ระยะ2 ปีงบประมาณหรือ ซื้อจากท้องตลาดแล้วก็คลิกเลือกเอานะครับ ทีนี้รูปแบบผู้ตรวจรับอันนี้เป็นผู้ตรวจรับคนเดียวนะครับถ้าเป็นผู้ตรวจรับพัสดุคนเดียวตรงนี้มันจะเป็นผู้ตรวจรับคนเดียว แต่ถ้าเลือก3คน เพื่อคณะกรรมการตรวจรับมันก็จะปรากฏคณะกรรมการมาทั้ง3คน นะฮะ ตรงนี้มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้าเราสั่งปริ้นมันจะเห็นมาครบนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะ แล้วก็เราจะใส่คำว่าตัวสุดท้ายข้างล่างนะ ตามรายงานลงนามคำสั่ง ผู้ตรวจรับอันนี้ผมเลือกมันผู้ตรวจรับ ตั้งนะครับเป็นผู้ตรวจรับไม่ใช่นะ ต้องมาเลือกคณะกรรมการตรงนี้นะครับ ตามสั่งตาม การตรวจรับพัสดุ นะครับ ต้องคลิกนะครับทุกครั้งที่เราทำแต่ว่าถ้าเราใช้คณะกรรมการอยู่แล้วก็ไม่ใช้รูปแบบนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร นะครับแล้วเสร็จเราก็ไปหน้าถัดไปครับ ไปที่คำสั่งมันก็จะปรากฏขึ้นมาเราก็สั่งพิมพ์ได้เลยแค่ใส่เลขที่คำสั่งก็สั่งพิมพ์ได้เลยนะครับเปลี่ยนตรงนี้เลขที่คำสั่ง มันก็ คำสั่งเนี่ยมันจะออกมาพร้อมกับวันที่ขออนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้างนะครับ เราก็ไปหน้าถัดไปครับเป็นบันทึกการตรวจรับนี่ฮะว่า เลือกวันที่รายเราจะเลือกเป็นเลือกการรายงานว่าให้เขารายเป็นรายสัปดาห์ดีกว่าหรือว่า2 สัปดาห์นะครับก็แล้วแต่เรานะครับ หรือรายเดือนก็แล้วแต่เรานะครับก็คือทั้ง4วันแต่ว่าแนะนำให้เป็น2 สัปดาห์หรือว่ารายสัปดาห์ไปเลยอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่านะครับ ต่อไปครับมอบหมายตรวจรับเมื่อเราลงชื่อคนแล้วก็มากำหนดว่า ผมพลพรนะคนที่เลือกเลยนะครับเนี่ย ว่าเขาจะตรวจรับวันไหน เมื่อกี้มันมี20 วันเนาะ ก็เรียงครับว่าเราอาจจะบอกว่าเรียงเลยว่าคนที่1เนี่ยคนตรวจรับวันที่2วันที่2วันที่3อย่างนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาเรียงใหม่วันที่3วันที่4ไม่มีลงไปที่5นะครับ ทำไมวันที่4ไม่มาอ๋อมันโดดที่5วันที่4ไม่มี อ๋อวันที่6มี2ครั้ง ผมเปลี่ยนเป็นวันที่4เนาะ ตรงนี้เป็นวันที่5นะครับ ไป ลงหมายตัวหลังเมื่อกี้ผมโดดข้ามก็วันที่4ก็จะปรากฏมา4 5ครับผม ต่อไปก็เป็นวันที่6ผมลืมแนะนำเดี๋ยวผมกลับไปย้อนกลับไปนะครับแล้วก็7วันที่8สลับกันตรวจรับครับผม วันที่9นะครับ วันที่10 11นะครับ12อันนี้ 13 4ไว้ก็15นะครับ พื้น16นะครับเราก็จะคลิกอย่างนี้ครับ7 18 19 20เราตัวนี้เราสามารถซ้อนแถวได้นะครับ หรือว่าไม่ซ้อนก็ออก อย่างนี้ไปเลยนะครับ ถ้า ตรงนี้ครับถ้ามันเหลือเยอะเราดึงลงมาให้มันคนละหน้าก็ได้ นะครับตรงนี้ นี่ให้คนละหน้าก็ได้นะครับ ก็จัดมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้กลับหน้าหลักก่อนเราก็จะไปตรวจสอบที่เป็นแนบส่งมอบนะฮะ ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไรบันทึกธุระสัญญาใบส่งมอบงาน นะครับ นี่ครับ มันจะมีอยู่ใบหนึ่ง ว่า ใครตรวจรับวันไหนนะครับใบสั่งจ้างประกาศ ตกจ้างใบส่งมอบงาน เขาส่งมอบมานะครับ ก็จะมีสรุปตรวจรับ รายงานการตรวจรับเนี่ยครับพอรายงานมามัน ชื่อมันจะมาลงตรงนี้ให้ครับว่าใครตรวจรับวันไหนปกติแล้วก็คือต้องหาเองแต่ว่าตรงนี้ผมส่งชื่อมาให้ด้วยใครจะเซ็นวันไหนก็เซ็นตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็ มาที่ใบเสนอราคาก็ใส่ชื่อร้านนะครับวันที่เสนอราคาเสร็จ นะครับมันก็จะลิงก์มาให้แล้วนะครับ ต่อไปก็อนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้างก็มาใส่วันที่อนุมัติเลขที่อนุมัติกำหนดราคา ยืนกี่วันนะครับครบกำหนดกี่วันถ้าเราบอกว่า15วันนะครับ มาดูที่ล่างที่ว่านะครับราคายืน15วันอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่ที่บอกอยู่นะครับ เนี่ยราคายืนจะมีอยู่ที่หนึ่งนะครับแต่ว่าผมข้ามไป ยืนราคา15วันตรงนี้นะครับเราก็นับถัดจากวันที่ เอาเป็นวันปกติก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะง่ายขึ้น ก็ พอเสนอราคาเสร็จก็เนี่ยครับ15วันแล้วก็นับถัดวันสุดท้ายนะครับ ว่ามันหมด ยืนราคากี่วันเพราะว่าทั้งหมดก็ต้องทำเรื่องใหม่นะครับ เอาสัก10 วันก็ได้ครับผมจะได้ง่าย นะครับ ต่อไปก็ประกาศผู้ชนะก็ประกาศเลยพิมพ์เลยนะครับเพราะว่าอนุมัติเสร็จก็วันเดียวกันนะครับวันที่5ก็ประกาศวันที่5เลย นี่นะครับก็จะมา ต่อไปก็เป็นใบสั่งจ้างครับ ถ้าใครเลือกบันทึกตกลงจ้างก็ไปคลิกที่ตกลงจ้างนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเลือกที่โครงการนะครับว่า ยังไงนะครับ ทีนี้มาดูที่ถ้าเราเลือกบันทึกตกลงจ้างนะครับว่าเราจะชำระเงินเป็นยังไงนะครับ ว่าทุกเดือนทุกสัปดาห์หรือว่าทุก2 สัปดาห์นะครับเราก็จะเลือกมันก็จะมาปรากฏ ซึ่งมันจะไป สอดคล้องกับตัว เบิกจ่ายด้วยนะครับเนี่ยเรามาดู TOR ถ้าเราใช้เป็นการจ่ายเงินนะครับ ต้องให้มันสอดคล้องกันว่าเราจะ จ่ายเงินยังไงนะครับ ขอมาจ้าง มันจะมีอยู่ที่หนึ่งนะครับผมข้ามไปเร็วนิดนึงนะครับ กำหนดการจ่ายเงิน เนี่ย จะแบ่งการชำระเงินเป็น2งวดเอาตรงนี้ครับแบ่งชำระเงินเป็น2งวด ผมก็ลืมใส่ไปเทสีไปหน่อยนะครับ นะ แบ่งชำระเงิน นะครับ นะแบ่งชำระเงินไม่เกิน10 งวดนะครับอันนี้ก็ใส่2งวดไป ตรงนี้มันจะส่งให้เลยไปต้องสัมพันธ์กันนะครับ ตรงนี้ มา พอตกลงจ้างก็ส่งมอบหมายงานครับก็มาใส่เลขที่ ถ้าเราแบ่งเป็น2งวดนะครับเราจะเลือกงวดสุดท้าย คือวันที่เท่าไหร่นะครับงวดสุดท้าย เรากลับไปดูที่หน้าเนี่ยครับผม ถ้าเราแบ่งเป็น2งวดนะครับก็คือ วันสุดท้ายของงวดที่2ก็คือวันที่10นะครับ งวดแรกครับวันที่10 นะครับเราก็จะ เป็นงวดสุดท้ายวันที่10นะครับตัวนี้จะเปลี่ยนวันที่10เพราะฉะนั้นมันจะมี10วันครับ ถ้าเป็นงวดอันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายเลย ที่20 เมษายนก็ จะมี10วันนะตัวนี้ก็จะลบออกครับเพราะว่าโปรแกรมมันจะแจ้งเลยว่าเราทำเกินนะครับมันจะเท่ากันราคามันก็จะเท่ากันหมด นะครับใบส่งมอบเราก็พิมพ์มาแค่2ใบ ตรงนี้นะครับตัวที่ไม่มีมันก็จะเป็นว่างๆเป็นตารางไว้ นะครับแต่ถ้า เราแบ่งเป็น4งวดนะครับ ตรงนี้ นะ ใบส่งมอบงานเนี่ยมันก็จะมาทั้ง4งวดนะครับให้มันก็จะส่งมาให้งวด แล้วก็มาต้องมาตามเปลี่ยนตรงนี้นะครับ บางวันที่1ก็ ถึงวันที่5อย่างเงี้ยครับงวดที่2ถึงวันที่10ตรงนี้งวดที่3วันที่5 15เนาะ แล้วก็งวดสุดท้ายวันที่20นะครับ อันนี้ก็ต้องประกอบอาหาร5วันนะครับ5ก็ใส่ เลขที่ของใบเสร็จนะครับ ลงไปนะครับก็จะออกมานะครับ พอส่งแล้วก็เป็นแนบส่งมอบงานนะครับตรงนี้เขาก็จะมีข้าวสวยอะไรมาให้เรา ตรงนี้เสร็จแล้วครับสั่งปริ้นอย่างเดียวครับตรงนี้สั่งปริ้นอย่างเดียวนะครับไม่ได้ทำอะไร นะครับก็จะส่งมาให้แนบส่งท้ายวันไหนมันก็จะระบบจะส่งมาให้ครับผม ต่อไป สรุปรายการตรวจรับก็ใส่เลขที่บันทึกข้อความวันที่บันทึกข้อความนะครับ เสร็จนะครับก็ไปรายงานการตรวจรับ นี่ฮะรายงานปริ้นอย่างเดียวครับผม ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ นี่ <laughs> ครับก็จะเป็นรายงานมีสีหน้า นี่ครับอะไร ไปก็ใบตรวจรับครับ เรียบร้อย กำหนดวัน นะครับ เราเลือกนะครับเลือกส่งมอบงวดที่1งวดที่1งวดที่2มันจะปรากฏมาให้ยาวๆอย่างเงี้ยครับถ้าเป็น2งวดมันพิมพ์แค่2แผ่น นะครับต่อไปก็ขออนุมัติเบิกจ่ายนะครับ เสร็จก็ส่งมอบสรุปก็เลือกงวดจ่ายครับอันนี้จะมีแผ่นเดียวเพราะว่าต้องเปลี่ยนวันที่ในการ ไม่รู้ว่าการเงินก็จะไปชำระวันไหนนะครับเราก็จะมาเลือกนะครับหักภาษีและจ่ายหรือไม่ อันนี้เราก็เลือกงวดที่1นะครับใส่เจ้าที่การเงินไป อันนี้นะครับ แล้วก็งวดที่1ถูกต้องแล้วแต่ถ้าผม จะทำเป็น2งวดเนาะสมมติไว้ก่อนนะสมมติ2งวด ทีนี้ เราต้องกลับไปที่เดี๋ยวไปส่งมอบงานก่อนถ้าเป็น2งวดมันจะตกงวดละ10วันเนาะ จะได้เงินจริงๆนะครับ อันนี้ เป็นหลักก็ไปที่อนุมัติ งวดที่1งวดที่2คือถ้าเราเลือกงวดที่2นะครับ มันก็จะบอกว่าเป็นงวดสุดท้ายนะครับแต่ถ้าเราเลือก อย่างผม อันนี้เป็น4งวดนะครับ ลงเงิน งวดที่1ถ้าเป็นงวดที่2มันจะไม่บอกนะครับเราก็เลือกเป็นงวดที่2งวด2ถูกต้องครบถ้วนนะครับงวดที่3ก็ใส่วันที่อะไรไปนะครับมันก็จะบอกงวดที่3ต้องครบถ้วน ต่อไปเลือกงวดที่4เป็นงวดสุดท้ายมันก็จะปรากฏมาอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ปิน ตัวนี้เราอาจจะใส่เป็นถ้าเราไม่รู้วันที่จริงๆเราก็ใส่ แบบขี้เกียจจุดๆๆเดือนอย่างเงี้ยครับผม ว่ามันจะตกเดือนอะไร อย่างนี้ นะครับได้ ก็เป็นอันเสร็จหนึ่งรอบนะครับก็ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรานำไปครั้งแรกเลยก็คือเราจะต้องไปทำ เมนูอาหารก่อน นะครับไฟล์ตรงนี้เราสามารถครอบไปเรื่อยๆนะครับรอบแรก วันไหนเดือนไหนที่มันไม่ตรงเราก็ครอบไปอีกเพื่อจะทำเมนูได้หลากหลายก็เปลี่ยนวันที่โดยคัดลอกมาวางนะครับผมจาก Word เวลาคัดลอกมาวางให้ สมมติว่าผมคัดลอกเนาะ เนี่ย ผมจะคัดลอกเนาะผม จากคัดลอกมาวางจะทำยังไงนะครับ 5 2 เดียว ไม่มีตารางเลยเด้อ เอาตัวนี้ก็แล้วกันตัว C ครับผม ก็คัดลอกมาวางเนี่ยวาง รูปแบบปลายทางนะครับมันก็จะมาแต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องนั้นนะครับก็เสร็จเข้าไปก่อนเพราะว่าคงจะไปก็มาจากไฟล์เปิดที่เรามีแล้วนะครับ ก็ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ซึ่งตัวนี้ได้รับแบบฟอร์มมาจากสตน.ท่านหนึ่งนะครับมาให้ทำแบบนี้ เพื่อจะนำไปใช้ในเขตของท่านนะครับนี้ก็ สวัสดีครับ